นิทานธรรมะสอนใจเรื่อง สองตายายผู้ถูกทอดทิ้ง ในหมู่บ้านเล็กๆมีบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมทุ่งนา บ้านหลังนั้นเป็นที่อาศัยของสองตายายที่ชื่อว่า ตาจันและยายคำ ทั้งสองเป็นคนแก่ในหมู่บ้าน อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เป็นหนุ่มสาว ผ่านทุกข์และสุขมาด้วยกันหลายสิบปี แต่ในบั้นปลายของชีวิต ทั้งสองกลับต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและเงียบเหงา ตาจันกับยายคำมีลูก3 คน แต่ละคนได้เติบโตและออกไปมีครอบครัวของตัวเองในเมืองใหญ่ พวกเขาละเลยหน้าที่ในการดูแลพ่อแม่ที่แก่ชรา แม้ว่าตาจันกับยายคำจะเฝ้ารอการกลับมาของลูกๆทุกวัน กลับมีเพียงความเงียบเหงาที่มาแทนที่ วันหนึ่ง ยายคำรู้สึกไม่สบาย เจ็บป่วยจากอาการไข้ แต่บ้านของพวกเขาอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านหลัก ไม่มีใครมาช่วยดูแล ตาจันจึงต้องออกไปเก็บสมุนไพรในป่า มาให้ยายคำกินเป็นยา ด้วยความยากลำบากและร่างกายที่ชราภาพ แต่เขาก็ไม่เคยบ่น เขายังคงดูแลภรรยาด้วยความรักและความห่วงใย ตาจันกับยายคำมักพูดคุยกันถึงความหลังครั้งที่ครอบครัวยังอยู่ด้วยกัน ทั้งสองจำได้ถึงวันที่ลูกๆยังคงวิ่งเล่นอยู่รอบๆบ้าน และเสียงหัวเราะที่เคยเต็มไปทั่วบริเวณ แต่ตอนนี้บ้านกลับเงียบเหงา ไม่มีเสียงเด็กๆหรือเสียงใครมาเยี่ยมเยียน วันเวลาผ่านไป ยายคำเริ่มป่วยหนักขึ้น อาการของเธอไม่ดีขึ้นเลย แม้จะได้กินสมุนไพรที่ตาจันเก็บมาให้ ตาจันนั่งอยู่ข้างเตียงของภรรยา จับมือเธออย่างอ่อนโยน ขณะที่ยายคำพยายามยิ้มและปลอบใจตาจัน อย่าเป็นห่วงยายเลยนะตา ยายพร้อมจะไปสบายแล้ว ยายคำพูดเบาๆ พร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้ม ตาจันรู้สึกใจสลาย เขาไม่อยากให้ภรรยาที่รักต้องจากไป แต่เขาก็รู้ดีว่า ยายคำต้องการเพียงแค่ความสงบและการปล่อยวาง ยายอยู่กับตาอีกหน่อยได้ไหม ตายังไม่พร้อมที่จะอยู่คนเดียว ยายคำยิ้มและพยักหน้า ยายจะอยู่กับตาจนกว่าตาจะพร้อม หลายวันต่อมา ยายคำก็จากไปอย่างสงบในคืนที่เงียบเหงา ตาจันนั่งอยู่ข้างๆเธอ จับมือเธอจนกระทั่งเธอหยุดหายใจ ตาจันร้องไห้ด้วยความเศร้า เขารู้สึกว่าตัวเองสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมกับการจากไปของยายคำ หลังจากนั้น ชาวบ้านรู้เรื่องการจากไปของยายคำ และมาช่วยจัดงานศพให้ แม้ว่าตาจันจะมีลูกหลายคน แต่ไม่มีใครมาร่วมงานศพของแม่ พวกเขาต่างติดพันกับการทำงานและชีวิตในเมืองใหญ่ ทิ้งให้ตาจันต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวอย่างเต็มที่ เมื่อไม่มียายคำอยู่ด้วย ตาจันต้องใช้ชีวิตที่เหลือเพียงลำพัง เขาไม่มีใครคอยพูดคุยหรือปลอบใจ ความเหงาและความเศร้าท่วมท้นหัวใจของเขาทุกวัน ตาจันใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน มองออกไปยังทุ่งนาที่เคยเห็นยายคำเดินไปมาในอดีต วันหนึ่ง ชาวบ้านสังเกตเห็นว่า ตาจันไม่ได้ออกมานอกบ้านตามปกติ พวกเขาเริ่มเป็นห่วงและจึงพากันไปหาที่บ้าน เมื่อไปถึง พวกเขาพบว่า ตาจันได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบที่หน้าบ้าน ในมือของเขายังคงกำกระดาษที่เขียนจดหมายถึงลูกๆอยู่ ในจดหมายนั้น ตาจันเขียนว่า พ่อคิดถึงลูกๆเสมอ พ่อและแม่หวังเสมอว่าจะได้พบพวกเจ้าอีกครั้ง แต่เมื่อชีวิตมาถึงปลายทาง พ่อเข้าใจว่าไม่ควรยึดติดกับความหวังที่ไม่อาจเป็นจริง พ่อขอให้ลูกๆใช้ชีวิตนี้อย่างมีความสุขและดูแลตัวเองดีๆ อย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันเพียงใด พ่อและแม่จะรักและห่วงใยลูกเสมอ จดหมายนี้ถูกส่งไปยังลูกๆของตาจันและยายคำ เมื่อพวกเขาได้รับจดหมายและรู้ว่าพ่อแม่ของพวกเขาได้จากไปแล้ว พวกเขาก็รู้สึกสำนึกผิดอย่างมาก ความเศร้าและความเสียใจท่วมท้นหัวใจของพวกเขา ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาทำผิดพลาดในการละเลยพ่อแม่ และพวกเขาจะไม่สามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้อีกต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะพากันกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อทำพิธีศพ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว พวกเขาทำได้เพียงแค่มองบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ของพ่อแม่ที่ตายไปพร้อมกับการจากไปของพ่อแม่ นิทานเรื่องนี้เตือนใจเราเกี่ยวกับความสำคัญของการดูแลและให้ความรักแก่ผู้สูงอายุ โดยเฉพาะ พ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็ก การละเลยหรือการทอดทิ้งผู้ที่เรารักนั้น ไม่เพียงแค่เป็นการทำร้ายพวกเขา แต่ยังเป็นการทำร้ายตัวเองด้วย ความรักและความสัมพันธ์ในครอบครัว เป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้ ไม่ควรปล่อยให้สูญหายไปโดยง่าย เพราะเมื่อถึงวันที่เราเสียมันไป เราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขความผิดพลาดได้อีก นิทานธรรมะสอนใจเรื่อง ตาเงินกับความสุข มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่าตาเงิน ตาเงินเป็นคนแก่ที่โดดเดี่ยว เขาไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกหลาน มีเพียงบ้านไม้หลังเล็กๆที่เขาสร้างขึ้นมาเองตั้งแต่ยังหนุ่ม เมื่อครั้งยังหนุ่ม ตาเงินเป็นคนที่ทำงานหนัก เขาทำงานก่อสร้างทำไร่ทำนา และเก็บเงินอย่างประหยัดเพื่อความมั่นคงในชีวิต วันเวลาผ่านไป ตาเงินเก็บสะสมเงินทองไว้มากมาย แต่เขากลับพบว่าตัวเองไม่มีความสุขเท่าที่ควร แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย แต่ชีวิตของเขา กลับเต็มไปด้วยความเหงาและความอ้างว้าง เพราะเขาไม่ได้มีเพื่อนหรือครอบครัวที่จะอยู่เคียงข้าง ตาเงินจึงใช้เวลาทั้งวันในการนับเงินและดูแลทรัพย์สินของตนเอง โดยไม่ได้ใส่ใจสิ่งอื่นใดในชีวิต วันหนึ่ง ขณะที่ตาเงินกำลังนั่งนับเงินอยู่ในบ้าน เขาได้ยินเสียงเคาะประตู เมื่อเขาเปิดประตูออกไป ก็พบกับเด็กหนุ่มชื่อว่าเปียก ที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง เปียกมาขอความช่วยเหลือจากตาเงิน เพราะบ้านของเขาถูกน้ำท่วมจากพายุเมื่อคืน เปียกต้องการความช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้าน แต่เขาไม่มีเงินจ้างช่างมาซ่อม ตาครับ พอจะช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ บ้านผมพังเสียหายมาก พวกเราไม่มีที่อยู่ ผมคิดว่าตาคงจะพอมีเงินช่วยซ่อมแซมบ้านของพวกเราได้บ้าง เปียกขอร้องด้วยน้ำเสียงที่อ้อนวอน ตาเงินนั่งฟังคำขอร้องของเปียก แต่ในใจเขากลับคิดถึงเงินทองที่เขาเก็บสะสมมาทั้งชีวิต เขาไม่อยากเสียเงินไปเพียงเพื่อช่วยคนอื่น แม้ว่าเขาจะมีเงินมากพอ แต่เขาก็ยังคงยึดติดกับความกลัวว่าจะไม่มีพอใช้ในอนาคต ขอโทษนะเปียก ตาคงช่วยไม่ได้ ตาต้องเก็บเงินไว้เพื่อใช้ยามจำเป็นในบั้นปลายชีวิต ตาเงินตอบเสียงเรียบ โดยไม่สนใจในความยากลำบากของเปียก เปียกได้ยินคำตอบของตาเงิน ก็รู้สึกผิดหวังอย่างมาก เขาเดินกลับไปยังที่บ้านพังเสียหายของเขาด้วยความเศร้า แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เปียกตัดสินใจที่จะซ่อมแซมบ้านด้วยตัวเอง แม้ว่ามันจะยากลำบากก็ตาม วันต่อมา เปียกเริ่มซ่อมแซมบ้านของเขาเอง โดยไม่ได้รอความช่วยเหลือจากใคร เขาใช้วัสดุที่หาได้จากธรรมชาติ และความสามารถของตนเองในการซ่อมแซมบ้าน ขณะที่เขากำลังทำงานหนัก ตาเงินก็แอบมองดูจากหน้าต่างบ้านของเขาเอง และรู้สึกแปลกใจที่เห็นเด็กหนุ่มคนนั้นมีความตั้งใจและมุ่งมั่น หลายวันผ่านไป เปียกสามารถซ่อมแซมบ้านของเขาได้สำเร็จ ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น ตาเงินเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดที่เขาไม่ได้ช่วยเปียก เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เงินทองที่เขาเก็บสะสมมาเหล่านั้น มีค่าแค่ไหน ถ้าเขาไม่สามารถใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ วันหนึ่ง ตาเงินตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมเปียก เขาเดินไปที่บ้านของเปียก และพบว่าบ้านหลังนั้นกลับดูแข็งแรงและอบอุ่นกว่าเดิม เปียกกับครอบครัวของเขาต้อนรับตาเงินด้วยความยินดีและไม่เคยโกรธเขาแม้แต่น้อย ตาเงินครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยมบ้านเรา บ้านนี้สร้างขึ้นจากความพยายามของพวกเราเอง แต่ความจริงแล้ว หากตาไม่ช่วยเราเลยก็ไม่เป็นไร ผมเข้าใจดีว่าตาต้องการอะไร ผมเองก็ดีใจที่ตาเงินมาหาเราในวันนี้ เปียกกล่าวด้วยความจริงใจ ตาเงินนั่งฟังและเริ่มรู้สึกว่าเขาได้ทำผิดพลาดไปแล้ว การเก็บเงินทองไว้โดยไม่ใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและความเหงา ในที่สุด เขาก็เริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสะสมทรัพย์สิน แต่มาจากการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น หลังจากนั้น ตาเงินก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาตัดสินใจใช้เงินทองที่เขาเก็บสะสมมาทั้งชีวิต เพื่อช่วยเหลือคนอื่นในหมู่บ้าน เขาซื้อวัสดุในการซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวที่ยากจน เขาบริจาคเงินให้กับโรงเรียนในหมู่บ้านเพื่อให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนหนังสือ และเขายังใช้เงินเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับชุมชน ชาวบ้านทุกคนเริ่มมองตาเงินในมุมมองใหม่ เขาไม่ได้เป็นเพียงคนแก่ที่เก็บสะสมทรัพย์สินอีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ชาวบ้านรักและเคารพตาเงินมากขึ้น ตาเงินเองก็รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น ในวันสุดท้ายของชีวิต ตาเงินนอนอยู่บนเตียงไม้ในบ้านไม้หลังเล็กๆ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวเหมือนก่อน รอบตัวของเขามีเพื่อนบ้านและเด็กๆที่เขาเคยช่วยเหลือมานั่งอยู่ข้างๆ เขารู้สึกอบอุ่นและพอใจในชีวิตที่เขาได้เปลี่ยนแปลง เขาตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่อยู่ที่การแบ่งปันและความรักที่เราได้มอบให้กับผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสะสมทรัพย์สินหรือสิ่งของทางวัตถุ แต่เกิดจากการแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้อื่น การที่เรามีทรัพย์สินมากมาย แต่ไม่ใช้มันเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น อาจทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีความสุข แต่เมื่อเราใช้สิ่งที่เรามีเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้อื่น เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้เรามากกว่าที่เราคิด นิทานธรรมะสอนใจเรื่อง คุณตากับต้นไม้ที่ปลูกไว้ มีคุณตาคนหนึ่งชื่อว่าตาแสง ตาแสงเป็นชายชราคนเดียวในหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าๆเพียงลำพัง แม้ตาแสงจะอายุมากแล้ว แต่ตาแสงยังคงมีแรงกายและแรงใจในการทำสิ่งที่เขารัก นั่นก็คือการปลูกต้นไม้ ทุกๆเช้าตาแสงจะออกไปที่สวนหลังบ้านของเขาเพื่อรดน้ำต้นไม้ และคอยดูแลต้นไม้ที่เขาปลูกด้วยความรักและความเอาใจใส่ ต้นไม้ในสวนของตาแสงมีหลายชนิด ตั้งแต่ไม้ดอก ไม้ผล ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา แม้แต่เด็กๆในหมู่บ้าน ยังชื่นชอบที่จะมาเล่นในสวนของตาแสง เพราะที่นั่นเต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นหอมของดอกไม้และผลไม้หวานๆให้เด็กกิน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสงสัยก็คือ ทำไมตาแสงถึงยังคงปลูกต้นไม้ใหม่ๆอยู่เสมอ แม้ว่าเขาจะอายุมากขึ้น และไม่มีใครที่จะช่วยดูแลสวนหลังจากที่เขาจากไปแล้ว บางคนในหมู่บ้านก็พูดกันว่า ตาแสงปลูกต้นไม้ไปเพื่ออะไร ในเมื่อเขาอาจจะไม่ได้อยู่ดูแลพวกมันเจริญเติบโต วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อว่าน้อย ผู้ซึ่งชอบมาเล่นในสวนของตาแสง ก็ตัดสินใจถามตาแสงถึงเหตุผลที่เขาปลูกต้นไม้ใหม่ๆอยู่เสมอ ตาครับ ทำไมตาถึงยังปลูกต้นไม้อีกล่ะครับ ตาอายุมากแล้ว ต้นไม้พวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะโต ตาจะได้เห็นมันโตจริงๆไหมครับ น้อยถามด้วยความสงสัย ตาแสงยิ้ม และพาน้อยเดินไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เขาปลูกเมื่อหลายสิบปีก่อน ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มักจะเป็นที่พักผ่อนของเด็กๆและชาวบ้านที่มาพูดคุยกันในยามเย็น เจ้ารู้ไหมน้อย ต้นไม้นี้ตาปลูกเมื่อยังตอนเป็นหนุ่ม ตอนนั้นตาก็ไม่ได้คิดว่าจะเห็นมันโตเช่นเดียวกัน แต่ตาปลูกมันเพราะรู้ว่า ถึงตาจะจากไป ต้นไม้นี้ก็ยังคงอยู่ มันจะเติบโตและให้ร่มเงาแก่คนรุ่นหลัง เหมือนที่ตาปลูกต้นไม้ทุกวันนี้ ตาไม่ได้ปลูกเพื่อตัวเอง ตาปลูกเพื่อพวกเจ้า เพื่อให้พวกเจ้าได้มีร่มพักพิง ได้กินผลไม้ที่หวานอร่อย และได้เห็นความงามของธรรมชาติ ตาแสงกล่าวด้วยความเมตตา น้อยมองตาแสงและเข้าใจถึงความหมายที่ลึกซึ้งของการปลูกต้นไม้ เขาตระหนักได้ว่าการที่ตาแสงปลูกต้นไม้ไม่ใช่เพื่อเขาเอง แต่เพื่ออนาคตของเด็กๆและชุมชน การที่คนแก่คนหนึ่งยังคงทำสิ่งดีๆต่อไป แม้จะรู้ว่าตนเองอาจไม่ได้เห็นผลลัพธ์นั้น ก็คือการสร้างความหวังและการส่งต่อความรักให้แก่คนรุ่นหลัง หลังจากวันนั้น น้อยก็เริ่มช่วยตาแสงปลูกต้นไม้ เขาเรียนรู้วิธีการดูแลต้นไม้จากตาแสง และเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการทำสิ่งดีๆที่ช่วยส่งผลต่อผู้อื่น น้อยสัญญากับตาแสงว่าจะดูแลสวนนี้ต่อไป ไม่ว่าต้นไม้จะต้องใช้เวลากี่ปีจึงจะโตเต็มที่ วันเวลาผ่านไป ตาแสงจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ในวันที่ตาแสงจากไป ชาวบ้านทุกคนรู้สึกถึงความสูญเสีย แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็รู้สึกถึงความรักและความห่วงใยที่ตาแสงได้ทิ้งไว้ให้ ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้ที่ตาแสงปลูก และเริ่มช่วยกันดูแลสวนของตาอย่างดี น้อยยังคงปลูกต้นไม้ใหม่ๆในสวน และคอยเล่าเรื่องของตาแสงให้กับเด็กๆรุ่นหลังฟัง เขาบอกพวกเขาว่า ต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้มีเรื่องราวและเป็นตัวแทนของความรัก และการเสียสละของตาแสง คนแก่ที่อาจจะดูเหมือนอ่อนแอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการทำความดี และการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้กับคนรุ่นหลัง แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่เห็นผลลัพธ์ของการกระทำเหล่านั้น แต่การทำสิ่งดีๆด้วยความรักและการเสียสละ จะส่งผลดีต่อคนอื่นในอนาคต เรื่องราวของตาแสงยังเป็นการเตือนใจว่า ความรักและความห่วงใยที่เรามอบให้กับคนอื่น จะยังอยู่แม้ว่าเราจะจากไปแล้วก็ตาม นิทานธรรมะสอนใจเรื่อง ปู่คำกับถุงเมล็ดพันธุ์ ปู่คำเป็นคนที่ชาวบ้านทุกคนเคารพนับถือ เพราะเขาเป็นคนที่มีปัญญาและความรู้มากมายในเรื่องการเกษตร ปู่คำเคยเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในหมู่บ้าน แต่เมื่อเขาอายุมากขึ้น เขาก็เลิกทำงานหนัก และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลัง ที่บ้านของปู่คำมีถุงเมล็ดพันธุ์โบราณอยู่ใบหนึ่ง ภายในถุงนั้นเต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ปู่คำสะสมมาตลอดชีวิตของเขา เมล็ดพันธุ์เหล่านี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายาก บางชนิดเกือบสูญพันธุ์ไปแล้วในพื้นที่อื่นๆ แต่ปู่คำยังคงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี เขามักจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับถุงเมล็ดพันธุ์นี้ให้กับลูกหลานและชาวบ้านฟัง วันหนึ่ง ต้น ซึ่งเป็นหลานชายของปู่คำที่เพิ่งจบการศึกษาและกลับมาจากเมืองใหญ่ ได้ยินเรื่องราวของถุงเมล็ดพันธุ์โบราณจากปู่คำ ต้นเป็นคนที่รักการเกษตรเช่นเดียวกับปู่ เขาตั้งใจจะกลับมาทำไร่ที่หมู่บ้านของเขาเอง แต่เขาก็พบว่าที่ดินในหมู่บ้านแห้งแล้ง และดินเริ่มเสื่อมสภาพ ต้นรู้สึกท้อแท้เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร วันหนึ่ง ต้นเข้าไปหาปู่คำและถามด้วยความเป็นห่วงว่า ปู่ครับ ปู่คิดว่าผมจะปลูกพืชผลในดินแห้งแล้งแบบนี้ได้จริงหรือครับ ปู่คำยิ้มและพาต้นไปที่ห้องเก็บของเก่าๆที่เต็มไปด้วยเครื่องมือการเกษตรโบราณ เขานำถุงเมล็ดพันธุ์ออกมาและส่งให้ต้น เจ้าลองดูสิ นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่ปู่สะสมมาตลอดชีวิต เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่มีค่าเพียงแค่พืชผล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความอดทนของเกษตรกร ต้นเปิดถุงเมล็ดพันธุ์และพบว่าเมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดมีรูปร่างขนาดแตกต่างกัน บางเมล็ดมีสีสันที่สวยงาม บางเมล็ดเล็ก บางเมล็ดใหญ่ แต่ปู่คำบอกว่าทุกเมล็ดมีคุณค่าและศักยภาพในการเติบโต ปู่ครับ ทำไมถึงเก็บเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไว้จนถึงวันนี้ ทำไมปู่ไม่ปลูกมันเมื่อหลายปีที่แล้วครับ ต้นถามด้วยความสงสัย เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่พืช แต่เป็นสิ่งที่ปู่ต้องการส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง ปู่เก็บมันไว้เพื่อรอเวลาที่เหมาะสม เจ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้และพลังในการเปลี่ยนแปลง ปู่เชื่อว่าเจ้าจะสามารถนำเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไปปลูกฟื้นฟูในดินที่กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ ต้นเริ่มเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ มันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่ต้องปลูกลงดิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการสืบทอดความรู้และการเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ ต้นรู้สึกมีกำลังใจและความหวังมากขึ้น วันต่อมา ต้นเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ในที่ดินของครอบครัว เขาใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาจากเมืองใหญ่ และประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากปู่คำในการปรับปรุงดิน และการจัดการน้ำ ต้นพบว่าการปลูกพืชที่ในดินเสื่อมสภาพไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาใช้เวลาและความพยายามในการดูแลเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นด้วยความรักและความอดทน ฤดูกาลผ่านไป ในที่สุดเมล็ดพันธุ์ที่ต้นปลูกก็เริ่มงอกขึ้นเป็นต้นอ่อน และใช้เวลาไม่นาน พืชผลเหล่านั้นก็เติบโตเต็มที่ ดินที่เคยแห้งแล้งกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง หมู่บ้านเริ่มมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะต้นไม้ที่ต้นปลูก เริ่มให้ผลผลิตที่หลากหลายและสามารถขายได้ในตลาด ชาวบ้านทุกคนรู้สึกขอบคุณต้นและปู่คำที่นำเมล็ดพันธุ์โบราณมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง พวกเขาเห็นคุณค่าของการสืบทอดความรู้และประสบการณ์จากคนรุ่นเก่า และเริ่มปลูกพืชผลที่มีคุณค่าจากเมล็ดพันธุ์ที่ต้นได้แบ่งปันให้กับพวกเขา ตลอดชีวิตของต้น เขายังคงปลูกพืชผลและดูแลที่ดินอย่างเต็มใจ เขาเข้าใจว่าความสำเร็จในการเกษตรไม่ใช่แค่การได้ผลผลิตที่มากมาย แต่เป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ การรับฟังและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้มีปัญญา เช่นปู่คำ ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขได้อีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดความรู้และประสบการณ์จากคนรุ่นเก่า การที่คนรุ่นใหม่เปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้สูงอายุทำให้สามารถนำความรู้เหล่านั้นมาปรับใช้และสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้ การปลูกเมล็ดพันธุ์ไม่ใช่แค่การปลูกพืช แต่เป็นการปลูกความหวังและอนาคตที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง การรักษาและสืบทอดสิ่งดีๆจากอดีต เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อให้ความรู้และประสบการณ์นั้นไม่สูญหายไปพร้อมกับกาลเวลา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ